โอ้มันละงอเลยบอก
นี่นะ
มันเปื่อยลงบอก
น้ำมันเยอะ
อันนี้เบี้ยผักหวานป้าดาใส่ปุ๋ยแล้วบอก
หญ้าอย่างนี้ต้นเท่าไหร่หญ้าบ้านหญ้า
ต้นนี้เหรอที่ป้าแตนซื้อ
อืม
50เนี่ย 50ไม่ใช่500
เหรอ ฮะ
ต้นละ500พร้อมส่ง
อืม
500พร้อมส่งของป้าแตนที่มาคือปลูกแล้วรับประกันคุณภาพเพราะว่าโตเลยไม่ตายไม่อะไร
อืม อืม อืม
มันจะปีหน้าก็แตกยอดแล้วเนาะป้าดาเนาะ
อุ้ยบอปีหน้าแล้วนี่ตกแรงมันก็แตกยอดแล้ว
ปีนี้ตกแรกนี่ก็แตกยอดเนาะ
เพราะว่าหน้าฝนมันไม่ค่อยแตกยอดแต่ถ้าหน้าแล้งนี่มันจะแตกยอดงามเลย
เพราะว่าเขาปลูกเขาเปลี่
อืม
ยนถุงมาหลายปีแล้ว คือมาตรฐานแล้วว่าปลูกแล้วคือเก็บกินได้
อืม อืม
เพราะว่าผักหวานนั้นหน้าฝนมันจะอยู่นิ่งๆแต่พอหน้าแล้งนะมันจะแตกแบบโตไวด้วย
ดาด้า ดาด้า
โอ้ดาดาใส่เหมือนกันนาฬิกาไหนป้าในบ้านอยู่ไหน
ย้ายไหม ย้ายไหม เนี่ยย้ายไหม เนี่ย
ไม่รู้จะย้ายไปไว้ไหนแล้ว
ย้ายขึ้นโคกแล้ว
ปลูกใหม่ดีกว่า
ไหนของป้าดาด้านะ
ฮะ
โอ้แต่ดูยังไม่เป็นเลยนะย่า
โอ้
แต่ใส่เท่ไว้ก่อนเหรอ
ใส่เท่ไว้ก่อนเนาะ
ใส่เท่ไว้ก่อนดูยังไม่เป็นเลยนะ
ค่อยก็เหมือนกัน
เออ
ไหม
ค่อยก็ดูอยู่ว่าเวลามันเท่าไหร่ค่อยก็ยังไม่รู้เลยนะนี่
อืม
แต่เอสไอเนี่ยรู้ใจย่าเลยนะเอสไอบอกว่าเดือนนี้เนี่ยเห็นย่ามอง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 อย่างนี้ก็เลยเอาไว้ให้ย่า
เพราะว่าถ้าให้เลือกนะย่าตาคงสองตาคูทีพี
รั้วกินได้ของดาด้ามีทุกอย่าง
ทีพีคอฟฟี่โกโก้ทีพี
อืม ปลูกได้ มะละกอ ผักหวาน
นี่
คืออะไร
นางลอกนางลาย
นางลอกโอ้
นางลอกนางลายที่เอามาหว่านน่ะเราจะแกงเราก็มาหลกเอาตรงนี้แต่ย่าค่อยเอามาหว่านแล้วเรียบร้อย
นางลอกนางลาย
มันออกเลยบ่นางลอกนางลาย
ออก
เออ
เจ้าน่ะ
นี่มาหว่านมันก็ออกแล้วนะนี่นางลอกนาง
โอ
อืม
ลายนี่
เอามันเอาอะไรมา
อืม
้
หวาน
เม็ดมันไง
เอาเม็ดมาหว่าน
อืม
นี
ป้าดาปลูกได้ทุกอย่างเนาะ
่ แต่ว่า
อืม
ปีนี้มันจะยังเล็กอยู่ปีหน้ามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมออกเต็ม
อืม
อ๋อผักบุ้งที่ผัดเนี่ยเอาตรงนี้
เลย จ้านี่แหละปลูกไว้แล้ว
จะปลูกไว้แต่มันไม่เลื้อยนะแปลกเนาะ
มันไม่เลื้อย
ทำไมไม่เลย มันเป็นผักบุ้งนั่นไง ไม่ใช่ผักบุ้งเลื้อย
อืม
ปดา
มันไม่เลื้อยนะมันไม่เลื้อยมันก็จะงามเราก็ตัดมัน
นี่นะคะ
มันเป็นผักบุ้งยอดขาว
รั้วกินได้ของแม่ดา ป้าไอ้นี่คืออะไรกระเจียวเนาะ
เราปลูกทุกอย่าง อันนี้กระเจียวของลุงพันธุ์ปลูก
อืม
ปลูกมันทุกอย่างกินทุกอย่างที่เราปลูกปลูกทุกอย่างที่เรากิน
เนี่ย
คะ
เออ
เอา
โง่ นี่นะคะ
โอ้ยอันนี้
รั้วกินได้ของเรา จะย้ายแล้วนะคะ นี่นะคะรั้วกินได้ของเรา ย้ายแล้วย้าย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 แต่ไม่รู้ว่าจะย้ายไปอยู่ตรงไหนนะคะ FC ย้ายมันก็ย้ายนี่ อันนี้เราไม่ย้ายนะคะ FC เราไม่ย้ายกอนี้ สวัสดีค่ะ ยายเอาอะไรมาโอ้มีหัวปีด้วย
มีหัวปีด้วย
โอ้ยไทยอัน พญานาคกับปากหวานดีเนาะ
เอากระหวานนั่นแหละยาย มัดละเท่าไหร่อันนี้นะ
มันละ10 บาท
โอ้ยมัดละ10 บาทให้ข่อยได้มัดนึงข่อยสิแกงใส่ปาก
เอาไปเอาเบิร์ดนี่เด้อวันนี้เด้อ ให้เจ้ามัดนึง
คอยละไปบ้านปุ๋ยคอยก็ไปลกข้าคอยก็นึกสิลมป้าข้าผุ่นคน
สี่มัด
ใช่ลกไข่ซื้อได้นี่จังได้
ให้50 บาทค่ะคุณยาย
เออ
เอาหัวปีด้วยนะดา
หัวปีดาด้า
ใครอยากได้ก็ได้
อ๋อ
หัวปีเอาไปต้มยำหัวปีอร่อย
ต้มยำใส่ไก่เนาะ
นี่นะคะข่าพึ่งคุณยายหลกมาใหม่ๆเอาไปนึ่งหน่อย
ใช่
หวานนะ
ลุกแล้วก็มานี่ล่ะ
ค่ะ
เอาถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายลุงถ่ายได้อ้าวฝั่งโน้นก็ มาโอ้ยลงตรงไหนเนาะ ลงตรงไหน อ้าวเราลงตรงไหนเสาลงหลุม โอ้ย ย้ายแล้วย้ายอีกนะคะ FC อ๋อ
บวมน้ำเพื่อน กว้างแน่เบิ้งในห้างมันออกไปไกลๆเดี๋ยวเบิ้งแม่ตาน่ะมือน่ะแม่เวลากดน่ะแม่
อื
กดมาทางนี้ห้างมันมาทางนี้เห็นมัน
อืม
ว่าไกลๆโพดเห็นว่ากระได
<laughs>
ยกไปไกลๆเนาะ
ยานว่ามันโมลุมนี่เนี่ย
เอามาพ่อว่างมาดิ เอาโหพอ
โอ้น้ำ
โอ้
เอาโหสามลาพร้อมกัน
อ่ะ โอ้ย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  ดกดกดกด
เอาอีกยังมาครบสาม
ผมเพื่อนผม นะ เดี๋ยวมันรอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูอีกทีนึง
เออ
คิดว่ารอดไม่รอด
มันรอดบ่รอดก็อยู่โคตรโหนี่ละ
<laughs> อันนี้จ้ะลุงปลูกกินได้ย้ายแล้วย้ายอีก
ย้ายแล้ว
เขาออกในหยาเขามีนะ เป็นบ่หยาเขามีเอาออกบ่ อันนั้นกอหยาเขามีตัวนั้นไปเอาอย่างนั้นนี่หยาเขามีนี่แต่เขียว
โอ้ยเอาไว้ให้ง่วยควาย
เอาออกโอ้ย
เอาไปต้มกินผัดน้ำมันหอยมันอร่อยแท้
เอาอร่อยอีก
เออ
เอาผัดเอาไว้ไปผัดคนในค่ายจะกินนะ
ๆมันไปทั้งเมื่อเลยคุณลุง
เอาออกซะต้นดิ
โอ้โห
ออกต้นต้น ฉีกออกแต่ละต้นฉีกออกแต่ละต้น
โอ้ย
แหกออกฉีกออก แหกออกแหกออก จักจะบ่แหกออกนั่น
โอ้
เอามาแหกออกไป มันไปน้ำกันเลยยังไงซัน
จะโลกอะไร โลกหยัง เจ้าหยาออก
ลง มันไปน้ำกันนี่ได้ เอาดึงดึง
แยกกันไม่ได้
เออ
ต้องให้ผู้ไม่ต้องให้ปาดชาวบ้านปาด
อันนี้เสือกับสมอนั้นเนี่ยเอามา
สาคูบ้าน
เออสาวคูบ้าน
ตะไคร้ดาดาตะไคร้หอม
เห็นไหม นี่โอ๊ย
เอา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 
อย่านะอย่านะอย่าห้ามอย่าอาฆาตนะอย่าอาฆาตมาดร้ายนะ
ไม่ได้ว่าอะไร ขอแค่ให้เขา
ปลูกไม้ปลูกไม้
เห็นตาก็รู้นะว่าอาฆาตแค้นนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยว มือแรงเจอกันมือแรงเจอกัน เดี๋ยวมือแรงทาแป้งก่อน เดี๋ยวมือแรงทาแป้ง
เป็นยังที่ต้องทาแป้งทาแป้งแล้วมีคนดู
เออ
วัดคนดูอะที่ว่า
กบ
รอดรอดบอจะว่าให้มันออก เจ้าคิดว่ารอดบ่นี่ คิดว่ารอดบ่นี่
รอดค่ะ
เพราะว่าข้างล่างมันเป็นน้
ก็ว่า50 50
มันจะไม่รอดได้ยังไงดูสิ เห็นไหม ดูสิ
ำ
เพราะว่าเราถือของกะลีกันหน่อยนี่ มามารอดใหม่แล้ว ใหม่แล้ว
คือเดียว
โอ้ยอะไรวะ
กำลังคันศอกพอดีเลย
มามารอดไหม
ตลอดสามเทือเลย
มามารอดไหมเพื่อน
เร็วให้ความหวังกับต้นไม้
มาลุ้นกันว่าลุงพันธุ์จะรอดหรือไม่รอดนะคะ
รอดหรือไม่รอด
อันเนี้ยไม่มีเสียงแต่อันนี้จะ